ผมมองเฮ้ยแท้นี่
อืม
ผมมองผมหยิบบอกเฮ้ยนี่แท้นี่แล้วผมก็ดูพระในแผงพี่เขา แท้ทั้งหมด เขาจะเข้า นี่แล้วเขามีเขาจะเข้าโคตรสวย โชคดีที่วันนี้ผมไปงานประกวด จังหวัดราชบุรี ตั้งแผงพระกันตั้งแต่วันพฤหัส นี่ ตอนนี้ยังมีผู้ที่ นั่งอยู่ที่ งานประกวดกัน ใครที่ห่วงเรื่อง แสงสว่างภายในงานประกวด ไม่ต้องห่วงครับ งานเราเข้าใจปัญหา ของคนเล่นพระดี ว่าอะไร นะครับ งานประกวดคือยกของไกล งานนี้นะ คุณสามารถที่จะจอดรถลงของได้ ติดกับพื้นที่งานประกวดเลย ไม่ต้องยกของไกล ผม เข้าใจหัวอกของคนไปงานประกวดดี พระบูชาองค์ใหญ่ๆจะยกลงมายังไงถ้าจอดรถไกล ยกของลงมารอบหนึ่งมีสองมือ ยกของลงมาได้ตู้หนึ่งวางบนโต๊ะ จะกลับไปยกอีกรถก็อยู่ไกล แล้วทางนี้ใครจะเฝ้าของ นี่ไง มันคือปัญหาที่เป็นปัญหาตัดโอกาสในการที่จะเอาพระมาวางของเขา งานนี้คุณเข้าตามเส้นทางแหม่เดี๋ยว นี่คุณต้องเห็นว่าเนี่ยคุณเข้างานเนี่ยรถผมเนี่ยขับมาเนี่ยคุณเข้างาน เห็นป่ะคุณสามารถจอดรถข้างนี้ได้เลย นี่จอดรถลงของข้างเต็นท์ได้เลย เลนในเป็นไงแบงค์
โอ้โหสุดยอด ดีเลยพี่อย่างนี้
นี่จอดรถลงของ แล้วเลนนอกอีก3เลนนะ เลนในลงของ
ประกวดได้ทุกจังหวัดไหมครับ
ดูโบชัวครับ
ดูเบอร์ชัวร์ครับ
ลิงก์อยู่หน้าเพจครับ
ได้ของดีมาแบ่งกันด้วย
นี่ตั้งแผงกันแล้วเห็นไหมนี่ตั้งกันเยอะเลยนะ
โอ้โห
ตั้งกันเยอะเลยนะ
สุดๆแสงเยอะส่องได้ชัดจะได้โดนพาเก
แสงเนี่ยต้องเยอะๆจึงจะไม่โดนพระเก๊
จริงๆนี่
ถามว่านี่ ทำกลางคืนให้เป็นกลางวันอ่ะ
สว่างสุดๆครับ โอ้สว่างจริง
ก็ทำกลางคืนให้เป็นกลางวันอ่ะ
เน้นคุณภาพไม่เน้นกำไร
นี่ นะครับ วันนี้มีคนแอบ ส่อง โชคดีที่ไป งานประกวดวันนี้เร็ว นี่ วันนี้นะ โอ้โห กล่องนี้ ไม่เหมาเด็ดขาด
ไม่เมาเด็ดขาดนะ
เพราะอันนี้ไม่ได้ซื้อชาวบ้าน ซื้อเซียน คือผมไม่คิดเลยนะว่าผมจะได้ ซื้อพระมันเป็นความรู้สึกที่ผมจะบอกว่าเฮ้ยแผงอ่ะก็แบบไม่ได้เยอะ ผมก็ เดินเคลียร์งานทำงาน ผมก็เดินเข้าไปทักทายคนก็มีพี่ๆทักทายขอถ่ายรูปด้วยก็ขอบคุณครับนะก็ถ่ายรูปกันไปก็เจอพี่คนหนึ่งนั่งคุยอยู่กับอัมพวา แผงเขา รู้ว่าผมไปสะดุดอะไรก่อน ผมไปสะดุด เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง นะครับ ผมไปสะดุด นี่ ผมมองเฮ้ยแท้นี่
อืม
ผมมองผมหยิบบอกเฮ้ยนี่แท้นี่แล้วผมก็ดูพระในแผงพี่เขา แท้ทั้งหมด ไอ้เจ้าแบงค์
โอ้โห
เขาจะเข้า นี่แล้วเขามีเขาจะเข้าโคตรสวย
อุ้ยแชมป์เลย หนังมันปูอินเลย แชมป์เลยโอ้โหมีแต่พระหายากพ่อทองสุขแพงไหมสุดยอดเลยครับแท้ตาเปล่าครับ
โคตรสวยแล้วผมหยิบอะไรมาเฮ้ย นี่ก็แท้ นี่ก็แท้ผ้าแท้ทั้งแผงเลย เอ้า
เขาตะเขาต้องพี่ทวี
ใช่ครับต้องคุณอาทวีครับนี่
ว้าวเขาตะเขายังสวยสุดยอดหลวงพ่อทองสุขหาแท้ยากมากพี่รัตพล
นี่ครับ คราวนี้ผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆโอ้โห แล้วหลวงพ่อทองสุขเหรียญเนี้ย ผมต้องหยิบส่องอะไรก่อนถ้าผมเจอเหรียญหลวงพ่อทองสุขผมหยิบส่องอะไรก่อน
จมูกในตาหูมีอะไรกินตับมีอะไรให้กินตับบ้างครับพี่อนิจจัง ค้างหูดูหลังสิขอดูหลังครับหลังครับเม็ดตา
เปล่าผมดูสไลอีก่อนว่าบล็อกอะไร
อืม
เฮ้ยบล็อกอีลอย
อืม
นี่บล็อกแรกเลย
อืม
ก็คือคำว่าอินทะโชโตเนี่ยสระอีเนี่ยถ้าปั๊มครั้งแรกเนี่ยบล็อกจะยังไม่พัง
อืม อ๋ออี
สระอีจะห่างจากขอบ
อืม
ถ้าบล็อกที่ปั๊มทีหลังสระอีจะมีเนื้อเกินไปติดกับขอบเหรียญแล้ว นี่บล็อกแรก
อีลอยนิยมสุด ไม่ต้องประมูลเปิดเลยตัวหนังสือ
โอ้คือเหรียญเนี่ยความเก่าได้เนี่ยแกะบล็อกสดออโต้อยู่แล้วครับ
70,000ปิดปิดปิดโอ้โห พี่บุญยฤทธิ์
นี่คือเหรียญ นะตอนนี้น่าจะหลักล้านของเมืองเพชรแล้ว ใครจะบอกนิยมอะไรอ่ะผมนิยมบล็อกนะ อีลอยเพราะอะไรเพราะคือปั๊มครั้งแรก
แท้เข้าใจง่ายพี่พอลีสวัสดีครับให้โอ้
ครับ ผมบอกเลยว่า เหรียญเนี้ยถ้าปล่อยไว้พรุ่งนี้นะ มีคนโพสต์ในมือที่ไม่ใช่มือผมแน่ เพราะนี่คือเหรียญที่โอ้โห นี่ฮะ
โอ้โหสวยๆเป็นล้านต้องว้าวครับ1 ใน 3เหรียญหายากเพชรบุรี เหนียวเหนียวต้นๆของประเทศ
นี่สุดยอดเหรียญประสบการณ์โอ้โหต้องบอกว่า แม่
80,000ขอแบ่ง พี่พิพัฒน์ชูชาติ
นี่ครับเห็นไหมฮะถ้าใครมีเหรียญหลวงพ่อทองสุข วัดตโนดหลวง สภาพดีๆแบบนี้นี่ เท่าไหร่70,000 80,000เข้าไปแล้ว
ใช่ แบบนี้200,000อาจารย์ก็ไม่ปล่อยครับ 85,000ได้เปล่าครับ
<laughs> แล้วเป็นบล็อก แรกสวยด้วยโอ้นี้
ใส่ราคาเลยได้ไหม พี่สุริยภพ
โอ้นี้นะเลี่ยมรองแขวนโกเต้นี่คือบล็อกแรกแล้วณพศนี้ไม่น่าจะเจอสภาพแบบนี้แล้วด้วย อ่ะ
ไม่เจอกันง่ายๆดวงดีสุดๆครับ
ผมบอกผมว่าโชคดีมากวันนี้แล้วผมก็ ไปหยิบพระสมเด็จมาส่อง อันนี้สำคัญนะ เพื่อนๆว่าสมเด็จที่ไหน แบงค์เนี่ยคือสมเด็จหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง
หลวงพ่อทองสุข
นี่คือพระสมเด็จหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ
เนื้อใบลานนะครับวัดตโนดหลวงแบ่งน้องไปครับ โอ้โหทองหน้าตักเลย
นี่คือพระสมเด็จ
เนื้อใบลาน พี่อนิจังบอกเอ
อันนี้เนื้อยา หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง แคปใส่หน้าจอกันไว้นะ นี่เจอแบบนี้ไม่ได้ถูกนะเห็นป่ะ เขาคนเมื่อก่อนเขาเลี่ยมทองแขวนเลยนะ
หายากสุดครับเนื้อนี้ ยอดนิยม แบ่งสมเด็จก่อนพี่พิพัฒน์โอ้ทองยังหนาและทองเก่าด้วย
รีวิวกันก่อนดี คุยเรื่องพระก่อนเรื่องแบ่งอะแบ่งแน่คุยกันก่อน นี่ ดูครับ อันนี้เนื้อผงพุทธคุณ และขยับไปอีก3ถาดผมลากเก้าอี้มานั่งเลย
ถึงจะนั่งเลยเว้ย
ก็
แสดงว่า
คือวางพื้นๆไม่ได้ส่องเนี่ยก็คิดว่าพระแท้มั่งเกมั่ง
ใช่
แต่พอมาเจอเหรียญพ่อทองสุขมาเจอเหรียญเนี่ยเขาตะเขาแบบนี้หาจากไหนอะ นึกถึงพี่ทวีแน่นอนครับเพราะเขาตะเขาสวยแชมป์โลกแบบนี้
อยากเห็น อีกไหมครับพี่ๆไม่คุยด้วยครับราคาจะแรงถ้าคุยนาน
อยากจะเห็นพระแค่นี้เหรอ
FC บอกความรู้ไม่เอาจะเอาพระที่จัง
ชาวพระ
ยกกล่องไปเลย
นี่ไง พอหยิบสมเด็จมาส่องเฮ้ย แบบนี้นี่จัดอยู่ใน สมเด็จสายวรคังก่อนปี70นะ
โอ้ยเนื้อ อร่อย
นี่เนื้อสมเด็จ เอาว่าเนื้อปูอ้นเท่านี้
เอานี้ เนื้ออร่อย สุดยอดไปเลยอาจารย์โอ๊ตโอ้โหเนื้อเก่าจัดจ้าน
ผมก็ถามว่าพระเขามาจากไหน คุณรู้ป่ะบ้านเขามีเหรียญสแตมป์จตุคาม30น่ะ เป็น100เหรียญน่ะ แล้วในงานประกวดอ่ะ เซียนบนพันทิปอ่ะตัดเหรียญสแตมป์เขาไปหมดเลยแดงๆส้มๆหมดเลย แล้วก็บอกว่าบ้านเขาที่ยังเหลือเนี่ยคือปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วเหลือไม่เยอะ เหลือประมาณสัก
ไม่เยอะ
ถ้าพูดถึงก็ประมาณสัก2กระป๋องคุกกี้
อย่างนั้นเป็นร้อยพี่ จะส่องกระป๋องคุกกี้อะ พิมพ์ลึกอยากได้เปิดมาก็ว้าวสิครับแบบนี้
เพราะเขาบอกว่าเนี่ยคือพระของ นะอากงนี่คืออะไรนะปู่
ราคาปู่อ้นก็มาสิครับ
ไม่ใช่ปู่อ้นหรอกเพื่อนๆ
เก่ากว่า
ผมก็แค่เปรียบเทียบว่าถ้าปู่ภูยุคต้น ปู่อ้นยุคต้นก็เนื้อนี้
โอ้ย ชอบพิมพ์พี่ลึกปักเลย ประมูล
ยังมีเด็ดกว่านี้คุณอยากจะเห็นแค่นี้เหรอ
ประมูลอยากได้ พี่กล่องแรกก็ตะลึงแล้วเปิดมาก็ว้าวสิแบบนี้ โอ้ยเนื้อ
พระแท้ดูง่ายไหม
ดูง่าย
ดูโคตรง่ายดูด้วยความเก่า นะคนที่แท้เปล่าแท้ไหม แฟนเบสสันขวานดูเป็นหมดแล้ว พอเราเห็นพระแท้แล้วเรามีภาพจำกันบ่อย เป็นไง ดูหลังนี่เนื้อที่เขาขายของหลายสิบล้านนี่เนื้อนี้เลย
เนื้อนี้เลยพี่ ไฟกระพริบ จัดมาครับ
พี่ป้อมดับเบิลนายพี่จอร์จคิงพี่ทวีพี่ปีลาดผมก็คิดถึงหมดแล้ววันนี้ถ้าผมเปิดกล่องต่อไปอ่ะ
น้ำมันแบบนี้ยุคต้น ชุดนี้เด็ดดวงพวงมณีเลยทีเดียว
แล้วสมัยก่อนเขาเรียกอะไรแขวนแบงค์
โอ้โห
เนี่ย เป็นพิมพ์ที่ นะเขาสร้าง นะเพื่อเป็นอนุสรณ์งานสำคัญงานใดงานหนึ่งในตอนนั้น
เป็นวัดอินทร์แท้เลย
นี่คือสมเด็จนะสายวรครั้งแน่นอนและเนี่ย เป็นพิมพ์ที่ เขาสร้างอนุสรณ์งานสำคัญงานใดสักงานหนึ่ง อาจจะเป็นงาน ฉลองพระประจำอุโบสถ
1 ใน 164พิมพ์วัดระฆัง
นี่เนื้อแบบนี้นี่เห็นไหมฮะถ้าใครอยากจะดูสมเด็จ นะของสมเด็จโตเป็นคุณศึกษาจากเนื้อแบบนี้ไปส่องเนื้อของสมเด็จพิมพ์แปลกๆแบบนี้
จริงพี่
เพราะพิมพ์แปลกๆแบบนี้ยังไม่มีเก๊ เห็นไหมพอเจอหลวงพ่อทองสุขแล้วขยับมาแบบนี้แบบนี้แล้วเริ่มจะดูกล่องต่อไปดีคราวนี้ ผมก็เริ่มขยับไปดูกล่องต่อไป โอ้โหผมวางเนี่ยผมมองแล้วมองอีกมองอย่างสะกดจิตสะกดใจเหรียญในฝันของใครหลายๆคนเพราะเป็นเหรียญประสบการณ์ด้านคงกระพันชาตรีเป็นที่สุด
เหรียญในพระในฝันผมเลยครับพ่อทองสุขพี่มีนสวัสดีพี่มีนครับ รุ่นแรกบล็อกแรกพี่พิพัฒน์
รุ่นแรกบล็อกแรกแล้วตัวหนังสือสวยมากผมบอกเลย จะหาเหรียญหลวงพ่อทองสุขสภาพสวยๆไม่เจอแล้วเพราะดังมานานก็ตำรวจราชบุรีไงแขวนตลอด ผมจะบอกอะไร
อีลอยลัดล้านโอ้โห
ให้นะแบงค์เรื่องนี้แบงค์อาจจะไม่รู้นะ
ครับ
ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันบางทีถ้า พี่น้องมาฟังแล้วจะไม่ดีเป็นตำรวจ รู้เปล่าว่าคนที่ดักยิงตำรวจคนนี้ คุยกับพี่เลย
โอ้โห
ว่ากูยิงมัน3 ครั้งอะยิงไม่ออก
สุดๆนี่
เขาว่ากูเนี่ยดักยิงมัน3 ครั้งเนี่ยนั่งอยู่ห่างกันในร้านอาหารแค่นี้ยิงไม่ออก แล้วสุดท้ายอะนายย้ายมาใหม่ตำรวจคนนี้ก็เลยให้เหรียญที่แขวนคอกับนายไป หรือว่าไปร้านอาหารคนอื่นทะเลาะกันไปห้ามเขา ยิงลูกปืนเนี่ยยิงสวนทะลุฝ่ามือเข้าขั้วหัวใจตายเลย
อ๋อ
คือคนน่ะมีเกณฑ์ตายโหงอ่ะ
ใช่ใช่พี่
ตอนที่หลวงพ่ออยู่กับตัว
ไม่
ไม่ตาย คนรอบยิงมีชีวิตอยู่ แล้วบอกเลยว่ากูเนี่ยเป็นคนลอบยิงมัน3 ครั้งพูดหลังจากที่ตำรวจเนี่ยถูกยิงตายไปแล้วนะ แล้ววันที่ยิงตายแล้วตอนที่ยิงตายคืออะไรถอดพระเนี่ยให้นายไป แล้วก็ไปร้านอาหารแล้วคนอื่นทะเลาะกันไปห้ามเขา เรื่องนี้คนราชบุรีรู้ดี
เสื้อเกราะเมืองเพชรหนังไม่เหนียวอย่าเที่ยวตะโนดรู้
เก๋เต็มบ้านเต็มเมือง
ใช่
แล้วแท้แท้แล้วเป็นบล็อกแรกแล้วสวยแบบนี้นี่ถือว่าสวยเลย
80,000ปิดพี่บุญยฤทธิ์อีร้อยหลักล้านครับ
2 นาที
2 นาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินมาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทเวลาเดินแล้ว
2 นาทีครับ
มาที่ 50,000 บาทที่พี่พิพัฒน์ชูชาติครับ อยู่ที่พี่พิพัฒน์นะครับ 50,000 บาทมา 60,000 แล้ว
นี่
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 60,000 บาทครับมา 80,000 บาทที่พี่พัฒน์มงคลครับ
ผมถามว่าถ้าเหรียญบล็อกพ่อทองสุขบล็อกอีกลอยสภาพแบบนี้ถ้าซื้อต่ำกว่าแสนได้นี่ ต้องบอกว่ารีบซื้อ ไม่มีให้เห็นแล้วครับ
มาที่ 81,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายพี่สุรศักดิ์บอกว่าเกียรราคายังครับ มาที่ 85,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้ไม่ได้เขียนราคาด้วยเท่าไหร่นะ
85,000 บาทครับ บอกนิยมเล่นหากันเป็นร้าน
เราไม่เจอสภาพสวยๆแล้วครับ
อยู่ที่ 86,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
แบบนี้นะแขวนไปที่ไหนมีแต่คนขอส่อง แบบนี้นะแขวนไปที่ไหนเหมือนคุณขับซุปเปอร์คาร์ นะครับ ไปบนถนนนะ มันประเมินค่าไม่ได้
มาที่ 86,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
เหลือเวลา40วินาที
โหดมากนะพระระดับประเทศนานๆเจอแบบนี้ต้องมี 300,000 นะครับเพื่อนๆมาที่ 85,000 บาทครับ มาเมื่อ 87,100 โอ้โหใส่กันนัวเลย
แล้วดูดิถ้าเป็นบล็อกแรกอาจจะชัดหมดทุกอย่างอะ เท่าไหร่นะ
88,000 บาทแล้วครับมา 89,000
ไม่ได้หรอกผมบอกเลย อย่าชะล่าใจใครที่ใส่ราคาอยู่อย่าเสียดายตังค์เสียดายตังค์ไม่ได้พระครับ
เชียร์พี่ผมครับอยู่ที่ 89,500 พี่ทวีพี่พรมายังเดี๋ยวไม่ทันมาที่ 90,000 แล้วครับราคาสุดท้ายโอ้โห มา 90,300
โอ้เสียดายตังค์ไม่ได้พระครับผมบอกเลยเพื่อนๆ
มา 95,000 บาทที่พี่นิธิพัฒน์ครับสวัสดีพี่นิธิพัฒน์ด้วยนะครับ 95,000 บาทครับ
แบบนี้เก็บแล้วชนะ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ นิธิพัฒน์นะครับ 95,000 บาทโอ้โห
ผมบอกเลยนะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สภาพดีตัวหนังสือชัดครบเป๊ะ
สุดๆครับเหรียญนี้
สวยๆแต่ล้านแน่นอนครับ
พี่ทวีมาไหมวันนี้สวัสดี
ผมเชื่อ ว่าถ้าพระดึงดูดกันไปพี่ทวีต้องมาทัน
ถ้าเหรียญนี้ไม่ถึงแสนอีก5 ปีก็ไม่ได้ราคานี้สบายแล้วครับราคานี้ VR ด้วยได้ครับลูกพี่
มีคนขอดู VR ด้วย
สมเด็จมาเลยพ่อทองสุข
สมเด็จหลวงพ่อทองสุขอ่ะแอร์บางโพสโอ๊ตบางแพขอเก็บไว้หนึ่งองค์ที่คู่กันในวันนี้ เอาเลี่ยมทองไปเลย
ยินดีด้วยครับผมพี่อนิจังบอก
นี่ครับเอาเลี่ยมทองไปเลยทองวันนี้20,000เลี่ยมได้ไหมปิดหลังด้วย ไม่ได้อ่ะ
โหไม่ได้พี่ เอาเท่าไหร่นะพี่
นี่สมเด็จหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง
ประมูลนะครับเปิดแรกมาเวลาเดินจ้า มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาทที่พี่สุภกิจครับ มาที่ 10,000 บาทมาที่ 20,000 บาทสวัสดีพี่นกพระสวยครับ
เจโนผาสวยพี่สาวคนสวยนี่
อยู่ที่พี่นกพระสวยนะครับ 20,000 บาทมา 25,000 บาทแล้ว
นี่เขาเรียกพี่เขาว่าดอกไม้เหล็กแห่งวงการพระ
โอ้โหสุดยอด
ดอกไม้แปลผู้หญิงเป็นเซียนผู้หญิงคนเดียว ในประเทศไทย
ยอมรับเลย
ที่ซื้อพระหลักแสนหลักล้านได้
มาพี่นกพระสวยบอกสวัสดีค่ะ มาที่ 26,500 บาทครับมาที่ 28,000 บาทแล้ว
สมเด็จนะพระเหรียญนะ ศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้แต่สำหรับผมสมเด็จศักดิ์สิทธิ์กว่าเพราะสมเด็จสามารถเอาของวิเศษตามบทแล้วรวมเข้าไปได้
จำได้อาจารย์มีลูก มาที่ 28,500 มาที่ 30,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
รูปอะไรเอ่ยครับ เหลือเวลาอีก1 นาที7 วินาที
ค่าทองยังไม่ได้สวัสดี
ทองปิดหลังด้วยทองแบบนี้ผมเอาว่า 30,000 เนี่ยนะ30,000เลี่ยมไม่ได้อะ
น่าปั๊บเลยพี่มาที่ 31,000 บาทที่พี่นกพระสวยครับ
ทองโบราณต้องหนา
โอ้น่าจริงพี่
นี่กขนาดว่าเซียนหมาหญิงเบอร์หนึ่งของเมืองไทยยังเข้ามาใส่ราคา
โอ้โห
แล้วทองโบราณเปอร์เซ็นต์ดี
อยู่ที่ 31,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
แล้วไม่ค่อยเจอเลยนะสมเด็จหลวงพ่อทองสุขเนี่ยผมจะบอกให้
ไม่เจอ
โอ้โหดูเสียงดูเสียง
มาที่ 31,500
โธ่ เฉพาะสมเด็จอย่างเดียวก็ประเมินราคาไม่ได้แล้ว
อยู่ที่ 31,500 นะครับราคาสุดท้าย
อันนี้ซื้อทองแถมพระ
มา 33,000 บาทที่พี่อภิศักดิ์ครับ อยู่ที่ 33,000 บาทที่พี่อภิศักดิ์ครับมา 34,800 ที่พี่ครูจุ้ยครับ
เอาว่าเครื่องรางอ่ะเม็ดเท่าไหร่อ่ะของหลวงพ่อทองสุขอ่ะ
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ครูจุ้ยนะครับ 34,800
พี่อ้วนอึดอัด335ทันด้วยนะแต่ตัวเลขน้อยกว่าพี่กูจุ้ย
เก่งก็มา พี่เก่ง10ผู้กวนก็มาไม่ทันครับพี่
พี่เก่งก็มา
ใช่โอ้โหยังเดือด อุ้ย
นี่